さあしっかりとここを狙いたまえ。
การอาละวาดของยุทโธปกรณ์ต้องสาปได้ทำให้เมืองที่เป็นที่ซุกหัวนอนหนึ่งเดียวของผม ต้องตกอยู่ในสภาพพังพินาศย่อยยับเละเป็นขี้และ นั่นแหละ ตามสภาพ แม้จะไม่มีความทรงจำดีๆกับสิ่งที่เรียกว่าบ้านเกิดนี่ก็ตาม แต่พออยู่ในสภาพนี้แล้วมันก็รู้สึกปวดใจไม่ใช่น้อยเลย ทุกคนที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเราสุดท้ายแล้ว
ดูนี่สิดูนี่สินาราอา ตาคนนั้นใส่กางเกงในทองแท้แข็งโป๊ะ รางวัลแห่งความพยายามคือสมบัติยังไงล่ะ
ตอนที่คนกำลังอาลัยอยู่กับความหลัง ช่วยอย่าเอาเรื่องขโมยของจากคนตายมาขัดได้ไหมยินนี่ สักทีได้ไหมเนี่ย ตอนที่2 การได้ออกเดินทางผจญภัยแบบที่ไม่เคยคิดฝันมาก่อน ไม่รู้เป็นชื่อตอนหรือเปล่า พวกเราได้ตัดสินใจที่จะออกจากเมือง เพราะว่าการที่เพิ่งได้ถือครองยุทโธปกรณ์ต้องสาปนี่ ก็เลยไม่อยากจะสร้างปัญหาให้กับคนอื่นๆ แม้ว่าจะออกมาอย่างไร้จุดหมายก็ตามที แต่คราวนี้ จะไปไหนต่อดีล่ะเนี่ย
ไรเนี่ยทำหน้าบอกบุญไม่รับซะงั้นหิวข้าวหรือไง
เฮ้
เอาล่ะ มาทายกันดีกว่าว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้หน้าปูดเป็นตูดหมึกอยู่นี่
ไรนะ อย่าเอาสภาพอารมณ์ของผมไปเล่นเป็นเกมถามตอบแบบนั้นเซ่
ก็ไม่รู้นี่นะว่าหนักใจเรื่องอะไรอยู่ เอาเป็นว่าพอมองหน้าดิฉันเสร็จก็กลับมาอารมณ์ดีได้แล้วล่ะ
งั้นเหรอ <laughs> จูจู ตุ๊กตาสาปแช่ง หรือเรียกย่อๆว่าจูจู เธอเองก็เป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ต้องสาปที่ผมได้ถือครองอยู่ณตอนนี้อะนะ แต่ว่าถึงจูจูจะดูไม่เหมือนยุทโธปกรณ์ต้องสาปที่ไว้ใช้ทำร้ายคนอื่นก็ตามนะ น่ารำคาญชะมัดเลยเว้ย
เป็นไง สบายใจหรือยัง
อย่าพูดไร้เหตุผลแบบนั้นสิ
อะไรเนี่ยไร้เหตุผลอะไรกัน
เอ๊ะ
หยาบคายที่สุด อุตส่าห์ฝืนใจแสดงความเป็นห่วง แบบนี้คราวหน้าจะขอคิดเงินแล้วนะ
เป็นห่วงเหรอ นั่นคือการแสดงความเป็นห่วงสินะ <laughs> นี่ก็เป็นครั้งแรกสินะ ที่ได้รับความห่วงใยจากผู้อื่นแบบนี้น่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะ
พอเลยกลับมาทำหน้ามืดมนอีกแล้วนะ จากนี้ไปขอสั่งห้ามทำตัวมืดมนเด็ดขาด
อ่ะ ชิบหายละ มอนสเตอร์ แถมยังเป็นระดับที่สูงมากด้วย ทำไมถึงได้มาอยู่ในสถานที่แบบนี้ได้ล่ะ หมีปีศาจมอนสเตอร์ระดับ A กระสอบทรายดีๆนี่เอง หนีกันเถอะจูจู
ไม่อะไม่เห็นจำเป็นเลย
เอ๊ะ
แค่ชักเจ้าชินาเมะมารุออกมาก็พอแล้วไม่ใช่หรอ
แต่ถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียว ไอ้ค่าชดเชยของชินาเมะมารุนั่นมันทำให้
นั่นไงมาแล้ว รีบๆชักชินาเมะมารุเร็วๆเข้า
ชิ ไม่มีทางเลือกสินะ ชินาเมะมารุ ปลดจากฝัก อะไรกัน เจ้าความรู้สึกนี่ เอ๊ะ ควบคุมสติไม่ได้เลย สถานะคลุ้มคลั่ง
โนอา โนโลอา โนโลอา
นี่ผม
ไม่ต้องเป็นห่วงไปพอเจ้าขยี้ monster นั่นเสร็จ นายก็หมดสติเท่านั้นเองแหละ ก็ถือว่าเหมาะเจาะพอดีที่ได้พักผ่อนสักหน่อยยังไงล่ะ
โค่นมันได้ ผมเนี่ยนะ
ว่าแล้วเชียวว่าจะต้องมีพลังที่น่าทึ่ง หมายถึงดาบนั่นน่ะนะ
เฮ้ แม้จะไม่น่าเชื่อ แต่ดูเหมือนว่าจะโค่นเจ้ามอนสเตอร์นั่นได้จริงๆสินะ พอชักชินาเมะมารุออกจากฝักเสร็จ จากนั้นก็ จำอะไรไม่ได้เลย สภาพเหมือนกับตอนที่อยู่ในเมืองมหาริจิเลย พอคลุ้มคลั่งแล้วไม่ว่าชีจะหยุดยังไงมันก็ทำไม่ได้ ที่ไม่ถึงขั้นโศกนาฏกรรมก็เพราะว่ารอบๆนี้ไม่มีมนุษย์หรือมอนสเตอร์อยู่สินะ คงไม่จำเป็นต้องข้องใจในฤทธิเดชของเจ้าชินาเมะมารุนี่ แต่ว่าการใช้งานจะต้องสุขุมรอบคอบให้มากกว่านี้ เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนั่นขึ้น ถึงจะบอกว่านี่คือครั้งแรกที่ผมโค่นมอนสเตอร์ลงได้ แต่กลับ ไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยสักนิดเดียวนะครับ
อืม
เป็นอะไรไปเหรอจูจู
คงรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปนั่นแหละ
เฮ้
ไอการที่นายสามารถถือครองยุทโธปกรณ์ต้องสาปได้มากจนสมใจอยากก็เรื่องหนึ่ง แถมยังมาจากดิฉันที่นอกจากจะขโมยยุทโธปกรณ์ต้องสาปอื่นได้ ยังมีความงดงามน่ารักจนเรียกได้ว่าดีแบบไร้ที่ติอีกด้วยถูกไหมล่ะ
ถึงจะรู้สึกเหมือนไม่เห็นด้วย แต่ บางคำที่มันเกินมาก็เอาเป็นว่าทำเป็นเฉยๆไว้จะดีกว่านะ
และยิ่งกว่านั้นดันเจียนที่เพิ่งถูกค้นพบได้ไม่นานก็ดันมาพร้อมกับยุทโธปกรณ์ต้องสาปนี่ก็อีกเรื่องนะ บวกกับนักผจญภัยที่ฝีมือดีไปเอาออกมาให้อีกต่างหาก คนที่อยู่ในสภาพคลุ้มคลั่งข้าไม่เลือกอยู่แท้ๆแต่ทำไมพอเจอนายกลับหยุดครึ่งๆกลางๆเสียล่ะ
เป็นการบังเอิญที่ลงตัวเหลือเชื่อเลยสินะ จนรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายเกินไปจริงๆนั่นแหละ ห้ามไม่ได้เลยที่รู้สึกว่าเหมือนมีการจัดฉากอะไรบางอย่างอยู่ บางสิ่งบางอย่าง ใครสักคนจัดฉากให้เราได้ยุทโธปกรณ์ต้องสาปมาครอบครอง
พอดีกว่าสุดท้ายแล้วยังไงเสียก็คงไม่มีปัญหา มัวแต่ลังเลไปลังเลมา มันไม่ได้อะไรหรอก ต่อให้มีคนที่วางแผนอยู่เบื้องหลัง นายก็แค่พยายามเรื่อยๆ ไปจนเก่งกว่าศัตรูที่ว่าเท่านั้นเองยังไงล่ะ แล้วถ้านายตายดิฉันก็คงจะลำบากแย่ ดังนั้นเลิกจิตตกได้แล้ว
จูจู
อุตส่าห์พยายามแทบตายกว่าจะขยับได้ ดังนั้นก็ขอให้ได้ไปตะลุยกินอาหารชื่อดังของแต่ละท้องถิ่นก่อนนะ
เอ๊ะ ที่ให้ไปเสี่ยงตายก็ด้วยแรงจูงใจเพียงแค่นั้นนะเหรอ แต่ยังไงซะ จากนี้ไปจะให้สู้โดยมัวแต่หวังพึ่งชินาเมมารุมันก็คงไม่ใช่ความคิดที่ดีแน่ๆ ต้องแกร่งให้มากขึ้นอีกสินะ
ไปลุยดันเจี้ยนกันเถอะโนโรอา
เฮ้
ก็ประมาณว่าใช้ชินาเมะมารุลุยไปในดันเจี้ยนที่ว่าน่าจะมียุทโธปกรณ์ต้องสาปยังไงล่ะ
นั่นสิ จริงด้วย ยุทโธปกรณ์ต้องสาปทั้งหลายที่หลับไหลอยู่ โดยไม่มีใครกล้าถือครอง ผมสามารถรับมาถือครองได้หมด นั่นก็เพราะว่าพรถือครองของผมมีอยู่ 9999 นั่นเอง โคตรโหดเลยพี่
ถูกต้อง ยิ่งถือครองยุทโธปกรณ์ต้องสาปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมากเท่านั้น สุดท้ายก็จะไม่มีใครที่กล้ามาแหย่มกับนายยังไงล่ะ เยี่ยม เอาเป็นว่าปักธงไม่ต้องรีรอรีบไปตะลุยดันเจี้ยนกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวตอนนี้เลยเหรอ
ที่พูดกันว่ายิ่งเร็วก็จะยิ่งดียังไงล่ะ เอาล่ะ รีบเตรียมตัวอย่างด่วนเลย
ท่าทางหลายๆเรื่องจะจบลงที่จูจูตัดสินใจเลือกให้สินะ ที่เขาบอกว่ายุทโธปกรณ์คือสิ่งที่เลือกเส้นทางให้กับชีวิต ในกรณีของผมแล้วรู้สึกเหมือนว่าความหมายมันจะดูเพี้ยนๆอยู่หน่อยๆนะ เมืองกีสึ สมาคมนักผจญภัย
ที่นี่มันไม่ใช่ดันเจี้ยนนะ
เหวอ
แล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงด้วย ภาวะที่แบบนี้คิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายสินะ ชั่วที่สุดไอ้คนใจบาป
กว่าจะลงดันเจี้ยนได้มันก็ต้องทำอยู่หลายขั้นตอนนะครับ อย่างงองแงสิจูจู อยู่นิ่งๆเป็นไหมเนี่ย เพื่อที่จะลงดันเจี้ยนได้ต้องมีใบขออนุญาตจากสมาคมที่เป็นเจ้าของพื้นที่ซะก่อน หากลงดันเจี้ยนโดยปราศจากใบอนุญาตก็จะโดนข้อหาลักลอบเข้าเขตหวงห้าม โดนคดีหนักแน่ๆ
หืม ยุ่งยากน่ารำคาญเป็นบ้าเลยนะ
ทางนี้สิที่จะยุ่งยากนะยายบ้า ไม่ว่าจะมองผมจากมุมไหนมันก็ดูเหมือนชายอันตรายที่มีตุ๊กตาเป็นเพื่อนคุยนี่นะ อยากจะจับยัดเข้าไปซ่อนในผ้าคลุมจังเลยเว้ย โอ้โห เฮ้อนั่นมันเด็กไม่ใช่แล้วน่ะ ชิบหาย ฮ่าดูหมอนั่นเด้เฮ้ย แม่งพกตุ๊กตามาด้วย แม่งช่างใจกล้าจริงๆเลยว่ะ ฮ่าน่าเซถ้าเจ้าเมียมาโชว์ตัวแล้วก็ผิดแล้วไฟ ไปเล่นพ่อลูกกันที่อื่นไป เฮ้อ กูว่าละ
มีอะไรกัน เกิดอะไรขึ้น อยากรู้จังเลยอะว่าแต่เรื่องอะไรน่าสนใจ
รีบๆทำเรื่องให้เสร็จไปไวดีกว่า แล้วก็บึ่งไปดันเจี้ยนเลยน่าจะดี
อยากจะบอกว่าดันเจี้ยนของที่นี่อยู่ระดับ S นะคะ ระดับต่ำอย่างคุณจะปล่อยให้ลงไปตามลำพังมันก็ดูออกจะเกินไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็แค่คนขนสัมภาระนั่นเอง เอาไว้เผื่อมีสักวันที่ต้องร่วมทางไปกับคนอื่นๆ ถึงส่งมาให้ตรวจสอบดูก่อนเท่านั้นเองล่ะครับ
อ๋อ ช่วยขนสัมภาระนี่เอง งั้นเดี๋ยวฉันจะออกใบอนุญาตให้เลยนะคะ แล้วก็กรุณาอย่าได้คิดจะลองลงไปคนเดียวเป็นอันขาดเลยนะคะ เพราะไอการจะกู้ศพของนักผจญภัยระดับ E มันเป็นปัญหาเรื่องไม่ค่อยคุ้มกับค่าใช้จ่ายค่ะ
จะระวังตัวเต็มที่เลยล่ะครับ <laughs> อ่าฮ่าฮ่าฮ่าข่าวแม่งแห้งไปดิ เฮ้ย อยู่ระดับจีงั้นเหรอ ฮะ ใครวะ ดันเจียนน่ะ ไม่ใช่สถานที่สำหรับไว้ไปเที่ยวเล่นหรอกนะไอเด็กน้อยเอ้ย เฮ้อ เอาแล้วไง นั่นสินะครับ <laughs> ก่อนที่มันจะเป็นเรื่องก็ยอมๆให้มันผ่านไปดีกว่าเนอะ งั้นได้โปรดให้ผมได้กราบบูชาลูกพี่ด้วยนะครับ เฮ้อ นั่นมันอะไรนะเฮ้ย ตั้งใจจะเอาตุ๊กตามาเล่นให้ดูหรือไงฮะ นี่แน่
ไอ้มือโสโครกเนี่ย คิดจะเอามาแตะดิฉันเหรอ
เฮ้ ชิบหายละ เออ อะไรวะน่ะ เออ นี่จูจูขอร้องล่ะ อย่าพูดอะไรออกมาสิ
เจ้าค่ะ รับทราบ
ว้ายเหี้ยโคตรเจ๋งเลย นี่เป็นศิลปะการพูดผ่านตุ๊กตางั้นเหรอ น่าสนใจใช่ย่อยเลยนี่หว่า ชักจะถูกใจแล้วเด็กกำลังหางานแบกของอยู่สินะ ติดไปกับพวกข้าที่เป็นนักผจญภัยระดับ B เถอะ ทั้งแบกของทั้งใช้แทนโล่ หรือเป็นตัวล่อเนี่ย จะให้ทำจนกว่าจะหนำใจเลย
จูจูพัดนะ
น่ะ ล่วงไปแล้ว
ฮู้เจ๋งปะล่ะ
เฮ้ย ชิบหายละ เจ๋งไปเองเลยเนี่ย จะ จูจูมึงทำอะไรลงไป
ถึงจะบอกว่าห้ามพูด แต่ก็ไม่ได้บอกว่าห้ามลงมือนี่เนาะ
ไม่ใช่แล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็พูดอยู่เมื่อกี้ก็พูดด้วย ไอตอนที่ตะโกนชื่อนั่นไงล่ะครับโธ่ เฮ้อเฮียอะไรวะน่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ตุ๊กตาขยับได้ว่ะแม่งโคตรเจ๋งเลยเพื่อน กูอยากได้สักตัวหนึ่งว่ะ ชิบหายละ ขอตัวก่อนนะครับ เฮ้ย คงไม่ต้องสงสัยเลยว่าต้องถูกมองว่าเป็นบุคคลอันตรายไปแล้วแน่ๆ เอาเป็นว่ารีบๆมุ่งหน้าไปยัง dungeon ก่อนดีกว่า dungeon ระดับ S รอยทางเดินแมงมุม เกือบจะอ่านไม่ทันละ
เอาล่ะ มารีบๆพิชิตดันเจียนกันเลยดีกว่า เพราะการนอนดึกเป็นศัตรูตัวร้ายของผิวพรรณและสุขภาพ
เออ พอนึกดูดีๆแล้วการชักชินาเมะมารุใน dungeon เนี่ย มันจะไม่อันตรายเอาหรอครับ อย่างเช่นว่าถ้ำมันถล่มลงมาเพราะแรงกระแทกน่ะ
สบายใจได้ เพราะดันเจียนเป็นยุทโธปกรณ์ระดับ SSS
เหอ
ชินาเมะมารุที่อยู่ระดับ SSS เท่ากันไม่สามารถสร้างความเสียหายให้ได้หรอก
dungeon เองก็ถือว่าเป็นยุทโธปกรณ์ที่ทนทานถึงขนาดที่ไม่บุบสลายเลยงั้นหรอ <laughs> รู้สึกเหมือนว่าจะไม่ได้พูดเล่นด้วยสินะ เอ๊ะ โอ้พองมาเป็นกองทัพเลยเฮียแล้วไงอ้าแมงมุมนักฆ่า monster ระดับ B วิ่งดิรอเฮียแล้วล่ะ
ดิฉันไม่ค่อยถูกกับแมลงด้วยสิ จัดเลยโนโรอา ได้เวลาเผด็จศึกแล้ว
อ่ะเออ ชินาเมะมารุปลดจากฝักสถานะคลุ้มคลั่งฆ่าแม่งให้เรียบ ก็สมก็เป็น dungeon ระดับ S ที่ยังไม่มีใครพิชิตมันได้มาก่อนแล้วนะ แม่ง monster โผล่มาเป็นกองทัพเลยเฮีย แม่งมีแต่ระดับสูงๆซะด้วย เอา monster ระดับล่างๆที่แต่ก่อนเราแทบจะรับมือไม่ไหวมาเทียบกับระดับเจ้าพวกนี้ไม่ได้เลย แต่ว่า เจ้าชินาเมะมารุเองก็ถือเป็นยุทโธปกรณ์ต้องสาประดับ Triple S แล้วนะ โนโรอาเรียตะนักผจญภัยเลเวล 30 แล้วเหรอ ที่ทำให้การพิชิต dungeon นั้นคืบหน้าไปไวน่าทึ่งจนเหมือนกับเป็นเรื่องง่ายๆเนี่ย ก็คงต้องขอบคุณเจ้าชินาเมะมารุแล้วนะ ถึงห้อง last boss แล้วเหรอครับ แค่มีชินาเมะมารุทุกอย่างก็ดูง่ายดายไปหมดเลยนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ
เอ๊ะ
ที่แข็งแกร่งน่ะไม่ใช่ชินาเมะมารุแต่เป็นนายต่างหากล่ะ นายน่ะฝีมือเองก็มีจากความรู้เรื่อง monster หรือกับดักเองก็มีไม่ใช่เพราะยุทโธปกรณ์เท่านั้นหรอก นั่นจึงทำให้นายใช้งานชินาเมะมารุที่แข็งแกร่งแต่แสนพยศไหวผลลัพธ์ก็เลยกลายเป็นไร้เทียมทานยังไงล่ะหากเป็นคนแบบที่ได้ของดีมาแต่ไม่รู้จักหมั่นฝึกฝนผลลัพธ์ก็คงไม่ออกมาดีแบบนี้หรอกมีอะไรอีกไหม
ไม่มีครับ อีชมกันตรงๆแบบนี้มันก็ต้องมีเขินอยู่บ้างนะครับ สะ ไอ้เหี้ย สิ่งที่ผมอยากรู้ตอนนี้ ข้างหน้ามียุทโธปกรณ์ต้องสาปอยู่จริงๆหรอครับ
ไม่ต้องห่วงน่ายิ่ง dungeon ระดับสูงขนาดนี้ก็จะยิ่งมีโอกาสเจอยุทโธปกรณ์ต้องสาปสูงตามไปด้วย
เอ๋ทำไมล่ะ
เมื่อเทียบกันแล้วยุทโธปกรณ์ต้องสาปก็จะสูงกว่ายุทโธปกรณ์ทั่วไปมากหาก dungeon ไม่ได้ระดับสูงสมบัติที่เจอในนั้นก็จะเป็นของที่ระดับสูงพอๆกันถึงแม้ว่าจะมียุทโธปกรณ์ต้องสาปยังไงล่ะ
ยุทโธปกรณ์ต้องสาปมีแต่สูงกว่าระดับ A ยุทโธปกรณ์ทั่วไปสูงสุดที่แค่ระดับ A แล้วเรื่องของชินาเมะมารุที่มีระดับถึง Triple S นี่ล่ะ
แรกเริ่มเดิมทียุทโธปกรณ์ต้องสาปก็ถือเป็นอาวุธที่เอาไว้ใช้แสดงแสนยานุภาพ ประมาณว่าส่วนใหญ่จะบังคับให้ทาสถือบุกเข้าไปในอาคารข้าศึกซึ่งก็อธิบายได้ว่าจากที่ต้องจ่ายค่าชดเชยจะมีพลังเหนือกว่ายุทโธปกรณ์ทั่วไปแบบที่เทียบไม่ติดเลยยังไงล่ะแต่ถ้าจับคู่กับยุทโธปกรณ์ต้องสาปดีๆแล้วก็จะมีโอกาสที่ค่าชดเชยจะหักหลังกันเองจนหมดสิ้นก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าระดับของยุทโธปกรณ์ต้องสาปมันจะเทพแค่ไหน ก็ยังมีสิ่งที่สร้างมาเพื่อเอาไว้รับมืออยู่ ไม่ว่าจะชิ้นไหนมาเจอดิฉันก็ทำได้แค่ต้องยอมสยบเท่านั้นแหละ
หลังจากนี้ จะได้ออกไปเจอกับยุทโธปกรณ์ต้องสาปที่แข็งแกร่งทัดเทียมกับชินาเมะมารุงั้นเหรอ
อ้าวฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหล มนุษย์
โอ้พ่อมึงเหี้ยนี่มัน แมงมุมแล้วไงข้องใจล่ะคะฮะ เจ้านี่น่ะเหรอคือบอสของดันเจียนน่ะ
อยู่ดีๆดิฉันก็ชักจะรู้สึกเหมือนอยากกลับบ้านขึ้นมาแล้วสิคะ
ถ้าโค่นมันได้ก็จะกลายเป็นตำนานแห่งวีรบุรุษ นั่นคือวลีที่ใช้พูดถึง monster ระดับ S ราชินีแมงมุมแล้วไงข้องใจหรอคะ ระดับมหันตภัย เป็นคู่ต่อสู้ที่เหนือชั้นกว่า monster ระดับ A แบบเทียบไม่ติดเลย ในระหว่างทางที่ผ่านมาเลเวลของเราก็เพิ่มขึ้นอยู่ ด้านการโจมตีก็มีชินาเมะมารุเสริม แต่ว่า ด้วยพลังป้องกันที่เรามีอยู่น้อยนิดนี่ ในตอนนี้ ถ้าเกิดว่าโดนลูกหลงจากการโจมตี เราจะต้องตายในทันทีแน่ๆ ดังนั้นแล้ว
โนโรอาชัยชนะเป็นของผู้ที่ตัดสินใจได้ก่อน
ชินาเมะมารุปลดจากฝัก เละเป็นขี้ไปดิเฮีย เอ๊ะ ตำนานแห่งวีรบุรุษ ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วเหรอ
ไรเนี่ยก็แค่มนต์กากๆเองนี่นาพิชิต dungeon เรียบร้อย yes เย้
อยากจะบอกว่า ทั้งที่เตรียมใจกับการต่อสู้นี่ไว้ตั้งมากมายแท้ๆ แต่กลับชนะง่ายๆแบบนี้จะดีเหรอเนี่ย
นี่โนโรอา
นี่ไงสมบัติ
จะได้สมบัติแล้ว
แอด
มาสิไอ้น้องยุทโธปกรณ์ต้องสาบชิ้นใหม่
นี่นะเหรอ ยุทโธปกรณ์ต้องสาป สิ่งที่หลับไหลอยู่ในดันเจียนก็คือโฟเรโรเนี่ยนะ รอติดตามตอนต่อไปเด้อ <laughs> แม่งตัดจบแบบค้างคาสัตว์